แบบตก ดูครับมีเพื่อนทางขวาลูกนี้ยังจิ้มที่บอลครับแม่นทีเดียวฮะ โอ้โหพี่เอ๋จังหวะนี้ ตรงกลางยังโดนสกัดทิ้งขึ้นมาครับ แล้วหลบมาทางซ้ายจังหวะนี้ โอ้โหจ่ายมาให้เพื่อนครับวีออฟยืนอยู่หน้าประตูครับ แล้วย้อนหลังไปเยอะเลยครับ ขึ้นมาลูกนี้เอาบอลลงแล้วดูครับทำบอกไปเองครับบางบอนวิลล่าโดนกดดันสูงครับ ให้ไม่ดีครับจังหวะนี้แบตเก็บได้ครับตอนนี้เล่นเกมลุกเต็มตัวแล้วครับแบต ทุ่มมาลูกนี้เก็บได้ครับบางบอนวิลล่าแบตโค้งขึ้นมาจังหวะนี้ยังได้ครับแล้วใช้ความเร็ว โดนบังครับเนี่ยแต่มาเข้าเหลี่ยมครับ นี่บังออกหลังได้เลยครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของบ่อเต่าอะ ข้ามทางซ้ายแล้วยกมาทางขวาลูกนี้ผมรู้สึกว่าตัวอ่านออกครับ ทุ่มเร็วครับแบตเอาบอลลงจังหวะนี้ให้ตรงกลางครับก๊อฟดีเลยนิดนึง ปั๊ม วีอาร์ลูกนี้ดูครับยังได้ครับบางบอนวิลล่าให้มาลูกนี้จริง โอ้ผู้รักษาประตูออกมาเซฟครับแล้วยังสกัดทิ้งออกไว้ได้ครับบอเต่า โอ้บางบอนวิลล่าเมื่อสักครู่เกือบได้ประตูตีเสมอครับ ยัง ไม่ได้แล้วจังหวะนี้ดูครับ ไม่มีอะไรครับ ลงข้ามฟ้าครับพี่เอ๋เติมขึ้นมาสูงแล้วจังหวะนี้ จะสวนกลับเร็วครับมาที่แบบทางขวาแบบดูว่ายิงมาลูกนี้ รับเข้าซองเลยครับไม่มีกระฉอกครับ แล้วสาดโด่งขึ้นมา ดูครับแล้วบังหยุด เอาตัวรอดมาดีครับจังหวะนี้แก้ไขมาที่กอล์ฟตรงกลางครับออกซ้ายสุดครับ โอ้ลูกนี้ดูครับโดนแล้วเอาครับพี่อาจะยกบอลหลบลูกนี้ อุ้ยยังสกัดได้ครับ โอ้แล้วยังได้กดดันต่อครับบางบอนวิลล่า โอ้หลังบ้านนี่ต้องระวังแล้วบางบอนวิลล่าจะเติมหมดนี่ไม่ได้ครับถ้าโดนอีกประตูนี้ ลำบากแน่นอนนะ ทางสนามขยับอีกหนึ่งคนครับบ่อเต่า แม่วันนี้บ่อเต่านี่จะบอกว่าขาดพี่เป็ดครับ โอ้ไม่ใช่ขออภัยนะ แล้วให้มาพี่หา ให้ปั๊มจังหวะนี้ยิง โอ้โห เกือบ ทำประตูได้ครับปั๊มแต่ยังไม่ได้ครับแล้วโดนสวนกลับพี่หนุ่มยก จะล็อกไปทางเดิมนี่โดนสกัดไว้ได้ครับ กลับมาตั้งกันใหม่ครับ แล้วยังได้พี่หนุ่มตรงกลางออกซ้ายสุดโล่งครับยิงเองลูกนี้อีกทีหนึ่งซ้ำเรียบร้อยไปเลยครับ ยิงจังหวะแรกนี่ไปติดผู้รักษาประตูแล้วดาบสองนี่ตามมาซ้ำ โอ้โหประตูที่สามให้ทีมครับ ตอนนี้ขึ้นนำเป็นสามประตูต่อหนึ่งแล้วครับ หนุ่มจับลูกนี้สวยมากครับมาทางซ้ายครับหลุดมาสามสี่คนยิงเองครับแม่ โอ้ทำท่าจะส่งครับ โอ้โหบางบอนวิลล่าครับดูครับ เดี๋ยวไปเติมเกมลุกกันหมดครับ โอ้เอาพี่หนุ่มออกครับ ตอนนี้สกอร์นำห่างเป็นสี่ต่อหนึ่งครับ งานหนักจริงๆนะตอนนี้บางบอนวิลล่า ออกขวาสุดครับ รถช้าจังหวะนี้บอลมาที่วิอา ดูครับ จะไป ทางแคบยังไม่ได้ครับ ตัวจังหวะนี้โดนแซนด์วิชครับดูเพื่อนนิดนึงครับ ได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกครับบางบอนวิลล่าถ้าไล่มาสักประตูนี่ โอเคน่าจะดีกว่านี้ครับ โอ้กำแพงสี่คนครับบ่อเต่าโอ้โหแน่นจริงๆครับ วิ่งมาใส่ โอ้โหแล้วบอลโหข้ามคานไปเยอะเลยฮะ โยนข้ามมาทางขวา โอ้ลูกนี้ให้กอล์ฟไปตัดได้ครับโดนปั๊มออกไปครับได้เป็นลูกทุ่มครับ บางบอนวิลล่า ดูว่าตีมาทุ่มเลยครับจังหวะนี้ แบบ ตรงกลางยังโยนแย่ออกไปครับ โอ้แล้วลูกนี้หลุดมา ดูว่ามีสองต่อสองครับและจะจังหวะสุดท้ายยังไม่ออกครับ แบบไปเก็บบอลมาแล้วพาขึ้นไปทางขวา แล้วสามลูกนี้เรียบร้อยครับก๊อฟ ไล่มาเป็นสองประตูต่อสี่ครับ โอ้ยังพอมีเวลาครับถ้าได้อีกสักลูกหนึ่งครับ ตัวบางบอนวิลล่า ได้ประตูครับจากก๊อฟครับ จับบอลลงสวยครับให้คืนหลังมาแล้วโยนข้ามฟากเร็ว โอ้จะแตะแล้ววิ่งไปเลยครับจังหวะนี้ โดนสวนกลับและยิงไกล คืนหลังนี่จะทดเวลาไปสองนาทีครับ ยังไงคู่ต่อไปนี่รบกวนเตรียมตัวเลยฮะ ต้องบอกว่าวันนี้พี่เอ๋นี่ ทำหน้าที่เป็นเซ็นเตอร์ฮาล์ฟของบ่อเต่าได้ดีมากครับ โอ้ช่วยเซฟหลายๆครั้งครับ ในช่วงของเกมมีบ่นกันนิดหน่อยครับบ่อเต่า พี่หมูทุ่มสั้นครับดูครับบอลยังเป็นของบ่อเต่าครับบางอยู่ อ้าวแล้วจะสวนกลับลูกนี้ ดูครับบอลไม่ออกแล้วไม่เตะอัด โอ้จังหวะสุดท้ายครับ ไปโดนบางบอลวิลล่าครับ พี่เอ๋ทุ่มมาตรงกลางครับ โอ้ยแล้วฟ้าจังหวะนี้ยกขาสูงครับ แบตมาทางซ้ายดูครับเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา ไปมุมแคบแล้วเตะอัดยังได้เป็นลูกเตะมุมครับ โยนมาเสาสองขึ้นมงยังเก็บได้ครับ ยิง โอ้โหแล้วดูว่าตอนนี้กองหลังไม่มีครับบางบอนวิลล่า โยนมาลูกนี้ยังสกัดทิ้งออกมาครับก๊อฟ ออกซ้ายสุดครับแบต แล้วฟาครับจังหวะนี้ แล้วหมดเวลาเชิญทั้งสองทีมกลางสนามก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งออกครับเดี๋ยวเชิญทั้งสองทีมกลางสนามก่อนนะ เป็นธรรมเนียมครับเดินจับมือกันนิดนึงครับ ยังไงเกมจบไปแล้วครับมีสปิริตนักกีฬาทุกคนอยู่แล้วครับ ทั้งบางบอนวิลล่าและบ่อเต่าวันนี้ต้องขอขอบคุณครับ หนักเบากันในเกมครับจังหวะ ห้าสิบห้าสิบนี่ก็รบกวนขอโทษกันนิดนึงฮะ ไม่เสียหายครับ จบเกมนี่เป็นพี่เป็นน้องกันอยู่แล้วฮะ ต้องขอขอบคุณแล้ววันนี้ทั้งสองทีมทั้งบางบอนวิลล่าครับและบ่อเต่าครับ